เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มมีด Battle Pass ตัวใหม่ของเรานะครับ ซึ่งหลายคนหรือว่าหลายช่องเขาอาจจะทำการสุ่มไปแล้วนะครับ ซึ่งช่องเราก็ เพิ่งจะได้มาสุ่มนะครับผมเนาะเพราะว่าการที่จะสุ่มอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งบกันพอสมควรนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้ผมจะสุ่มอยู่ที่50กล่องนะครับนั่นก็คือนี่มีตัวนี้นะครับมีทำ Battle Pass ตัวใหม่ที่เราคุยกันไปนะครับผมเนาะ ก็1กล่องจะอยู่ที่ 1,200 cash นะครับผมก็จะซื้อทั้งหมด10กล่องนะครับผมเนาะก็คำนวณดูแล้วเนี่ยผมจะเปิดทั้งหมด50กล่อง ย้ำนะผมจะเปิดแค่50กล่องนะครับผมเนาะคือไม่อยากเปิดมากกว่านี้นะครับ เปลือง <laughs> นะ คือเราก็เปิดแค่50กล่องก็พอแล้วนะครับผมเนาะเผื่อมันฟุกได้5ครั้งนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เราไม่คิดอะไรมากนะครับได้ก็โอเคไม่ได้ก็แล้วไปนะครับผมเนาะซึ่ง ใครที่จะสุ่มตัวเนี้ยต้องมีเลเวลเท่าไหร่ดูกันเลเวล1นะครับขอโทษต้องมีเลเวล1ถึง60นะครับต้องซื้อ Battle Pass ก่อนนะถึงจะสุ่มได้ นะครับผมแล้วก็ไอเทมในกล่องก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูเมาส์มาชี้ไม่เห็น สังเกตที่มุมขวานะครับ ไอเทมจะมีให้ ไอเทมจะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีพกมี claymore มี C5 แล้วก็มีมีดอื่นๆนะครับ เนาะรางวัลใหญ่ก็เป็นมีดตัวนี้ถาวรนะครับอันนี้มีแกะมีดลิงมีดไก่ นะครับผมฉลามนี่เท่เท่เท่นะครับมีพกด้วย มีเค claymore นะครับผมเนาะอ่ะเรามาอ่านตรงนี้สักหน่อยละกันนะครับผมเนาะกล่องสุ่มตัวเนี้ย มาพร้อมกับการการันตี 100% นะครับเพียงแค่ผู้เล่นทำการซื้อกล่องสุ่มครบ600กล่องนะครับผมเนาะ600กล่อง นะครับผมเงื่อนไขการการันตีมีดถาวรตัวนี้ผู้เล่นจะต้องทำการสุ่มกล่องให้ครบ600กล่อง ในกรณีที่ยังไม่ได้มีดคือหมายความว่าถ้าสุ่มไปแล้ว600กล่องแล้วยังไม่ได้มีดอ่ะไม่เป็นไรถ้ามันครบแล้วนะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของผู้เล่นดังกล่าวไว้โดยอ้างอิงข้อมูลที่ผู้เล่นทำการซื้อครบตั้งแต่วัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์ในแต่ละสัปดาห์ระบบจะทำการส่งมีดตัวนี้ไปยังกระเป๋าสัมภาระของผู้เล่นที่ทำการการันตีทุกวันปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเคครับเราจะซื้อทั้งหมด10กล่องนะครับ10 10 10กดไปเลยเราจะสุ่มทั้งหมด5ครั้งนะครับ เอาละครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอเทมก็เข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 50 กล่องอะครับ เรามาลุ้นทีละกล่องเลยนะครับผมว่าจะได้ไหมครับ ได้พก3วัน ได้อะไร1วันวะเนี่ย เราก็อ่านไม่ค่อยออก มีดเหรอ ใช่ไหมมีดใช่ไหม ใช่มีดหรือเปล่าไหนดูซิ เอ้าเหมือนจะได้มีด1วันนะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวกูอ่านผิดกูอ่านถูกวะเพื่อนเดี๋ยว ก็ตกอังกฤษซะด้วยสิใช่ไหมไม่ใช่ผมได้ลิงอันนี้ได้ลิง ได้ลิงครับเป็นมีดลิงโอเค ไม่ใช่ อันนี้พกเป็ด สีไฟ อันนี้อะไรวะไก่ปะไก่ปะไก่โอเคมีไก่1วัน อันนี้อะไรวะ แกะปะโอเคอันนี้แกะอันนี้แกะ อ่านอังกฤษไม่ออกนี่ลำบากจริงครับเพื่อน อันนี้เป็ด3วันเป็ด3วัน สีไฟ1วัน อันนี้อะไรนะลิง ลิง1วัน อันนี้อะไรวะเดี๋ยวต้องดูหน้าเว็บ อ๋ออันนี้มีดกรงเล็บที่เป็น3อันนะ พก ลูกโม่ลูกโม่ อันนี้ลิง ลิงนะ ลิง ลิง1วันโหมีเยอะมาก ลิง1วัน พก พก เคมออันนี้เคมอ อันนี้มีดอีก1วันนะครับมีดจันเสี้ยวอะ พก มีดเอ้ยไม่มีดเคมอเคมอ อันนี้มีดที่มี3อัน <laughs> เหมือนปุ๊บเหมือน วูล์ฟเวอรีนอะ อันนี้อะไรวะตัว S นำหน้าอ๋อมีดฉลามโอเคมีดฉลาม ตัว C มีดไก่ครับผม ตัวอันนี้พกเป็ด7วัน นะโอเค D มีรูปกับชื่อ อันนี้อะไรวะ ตัว S ตัว S ฉลาม1วันโอเค ฉลามมี1วัน อันนี้ มีดน้ำแข็งอะ <laughs> เคมอ มีดน้ำแข็ง พกเป็ด อันนี้อะไรวะ มีดไก่มีดไก่ มีดไก่ มีด สามง่ามอะสามง่ามอะ สีไฟ มีดสามง่าม อันนี้เหมือนจะมีดแกะ อันนี้มีน้ำแข็ง อันนี้พก อันนี้มีดสามง่าม อันนี้มีจันเซี่ยว อันนี้มีแกะ มีสามง่าม ผมเข้าใจของผมนะ พก จันเซี่ยว มีน้ำแข็ง มีไก่ สีไฟ โอเค มีสามง่าม โอเคครับ50 กล่องครับ ไม่ออกเลย ไม่ออกนี่คือผมไม่ได้หวังถาวรนะ <laughs> ผมหวังเป็นวันนะ <laughs> แต่ถ้ามันฟุกได้ถาวรก็แล้วไปนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะออกง่ายขนาดนั้นนะครับ โอเค เรามาดูผลประกอบการของเรากันดีกว่านะครับ อันดับแรกเริ่มที่พกของเราเลยนะครับ พกเต็มคลังแล้วมั้งตอนนี้ พกเป็ดนะครับอันนี้มีของเก่าอยู่แล้ว แล้วก็ได้รวมของใหม่ก็เป็นอยู่ที่24 วันนะครับผมเนาะ แล้วก็ได้อะไรนะเดี๋ยว แล้วก็ได้ลูกโม่สีชมพูนะครับ นี่13 วันมีของเก่าอยู่ นะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูซีไฟครับซีไฟนี่ซีไฟ ได้4 วัน แล้วก็มีเคมอได้5 วันครับผมเนาะ โอเคครับต่อไปเป็นมีดนะครับมีดนี่มีดนี่มีดตัวนี้ ที่เราได้มาเท่อยู่นะซีรีส์นี้นะครับซีรีส์ปีศาจนะครับเท่ ได้มา3 วันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะหาก่อนมีดไก่ ได้มา12 วันนะครับกระตากกระตากกระตากนะครับ แล้วก็มันจะมีมีดแกะมีดลิงอะไรพวกนี้อีก อ่ะแกะได้มา5 วันนะครับเรียกไม่ถูกแกะแพะอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีไหน อ่ะผมได้26 วันเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่อันนี้ผมต้องมีของเก่าอยู่แล้ว มีตัวนี้ทั้งหมด26 วันแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าได้กี่วันขี้เกียจนับมันเยอะ ผมมีของเก่าอยู่แล้วแล้วก็รวมกับตัวนี้นะครับก็เป็นที่26 วันเกือบเดือน แล้วก็อ่ะมีดลิง5 วันนะครับผมเนาะ แล้วก็ฉลามเป็น19 วันฉลามนี่มีของเก่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วรวมของใหม่เป็น19 วันโอเคครับผลประกอบการในการสุ่มกล่องของเราวันนี้ก็ สำหรับผมนะถือว่าได้กำไรอยู่นะครับเพราะว่าเราซื้อกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยมันก็มีบางชิ้นที่เราอาจจะได้3 วัน อะไรเงี้ย3 วัน1 วันอะไรเงี้ยมันก็เฉลี่ยกันไปสำหรับผมถือว่าโอเคครับผมเนาะนะอาจจะไม่ได้มีถาวรตามที่เราหวังนะครับเพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้แบบจะออกง่ายอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมโอเคครับก็ไหนๆเราเปิดแล้วเราไปหาห้องมีดเล่นกันดีกว่านะครับเปิดมีดไหนดี <laughs> เอามีดไหนไปเล่นดีเอามีดที่มันไม่ค่อยเยอะเนาะ มีดแพะมีดแกะหาเหนียวอะไรเนี่ยหรือเอาไก่ดี ลิง เอานี่มีดนี้ นี่โอเค เอามีดตัวนี้ไปเดี๋ยวเราเอามีดนี้ไป เล่นกันดีกว่านะครับในโหมดมีดนะครับผมเนาะ damage อยู่ที่108หน่วยนะครับความแม่นยำ100ระยะ1นะครับระยะ1นะ Aim Speed อยู่ที่97นะครับผมเนาะ ซึ่งเราก็จะใส่ชายามีดใส่อยู่แล้วนะครับก็ความเร็วจะเป็น99นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราใส่ตัวละครวิกเข้าไปนะครับตัวละครวิก ไม่ใช่ใส่วิก โอเคใส่ตัวละครวิกโอเคตัวเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันดีกว่านะครับไป โอเคครับเข้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หาห้องไม่ได้ครับต้องสร้างเองครับ เรียบร้อยแตกครับผมสร้างห้องเองครับผมก็ได้ห้อง4นะครับถือว่าโชคดีมากที่ได้ห้อง4ปาได้3ครั้งนะครับมีดนี้ โอ้ยโอ้โหเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ปาได้เอาดิ <laughs> ผมปาได้ เล่นมีดต้องตัวละครวิกครับยังไงก็ต้องตัวละครวิก เวลาตีมีเสียงแกะด้วยนะครับ ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินนะ หน้าเด้ง เรียบร้อยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย เล่นมีดเนี่ยจะค่อนข้างเจอโปรน้อยครับ ส่วนมากโปรจะไม่ค่อยเล่นมีด <laughs> ไม่โดนไม่โดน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 แต่ไม่ตายเมื่อกี้ขึ้นเป้าแดงๆอยู่ ส่วนมากโปรจะไม่ค่อยเล่นด่านมีดนะ <laughs> เรียบร้อย ไม่รู้ทำไมนะครับ โอเคเรียบร้อยตาย damage 100นะครับก่อนมีดนี้ damage 100ป่ะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเกมมีการปรับ damage ของอาวุธใหม่เนาะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามีดก่อนๆนั้นมัน damage มันเท่าไหร่กันแน่ ตาย เอ๊ะเขาไม่เข้าฝั่งนู้นเนาะ เรียบร้อย อุ้ย เกือบตาย อุ้ย มา 3-2ครับ3-2เอ้าแตก มาเลยมาเลยหนูมาเลย เรียบร้อย เฮ้ยมาปะล่ะปะล่ะ นั่ง โดนโดนโดนโอ้โหเพื่อนหัวแตก เรียบร้อย เอาพยาบาลไหมล่ะเดี๋ยวโยนให้เอาเปล่า ฮะจะโยนให้เลยพยาบาลเอาเปล่า เอาหัวแตก มาเลย มาเจอผมต่อมา พัวนี่ damage 100นะครับ คือว่าผมปาไม่ได้เหรอฮะ เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามบอกไอ้เหี้ยไม่ขี้โกงอ่ะ โยน โยน
Chain Slugger.
แจกพยาบาลเอาดิรวยรวยรวย แจกพยาบาลแจกพยาบาล อุ้ยไอ้เหี้ย ไข่เป็นดันหลังกูเอาปะล่ะ ปาได้นะ เดี๋ยวเราปาแล้วก็เดิน เนียนจริงเลยเว้ย เอาตัวเอง มา
Helmet protection.
ปังต่อ ไอ้เอ้าโดนหลัง อุ้ย เอาผมเกือบตายอ่ะ
Headshot.
หัวแตกอ้าวไม่โดน โดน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 ชินสโลเก มีดมันต้องเล่นกันเยอะๆมันต้องตะลุมบอลกัน เอาไม่โดน ร้อยหนึ่งตัว100 เรือผู้ชายไม่ชัดแล้วผมอะ <laughs> โอ้ย เอาปะล่ะ ปลาไม่มีใครตายเลย โอ้ยมีคนพิมพ์ขอโทษมาว่าเล่นมินไม่เก่ง พิมพ์ไปก่อนโอ้ย ไม่เป็นไรครับ
Chain Slugger.
เดี๋ยวเพิ่งดิเติมเรื่องกัน ไอ้นี่ก็จ้องจะเล่นคุณอยู่ <laughs> เหลือ8 อ๋อไม่ทันโอ้ยทีน้ำเงินจ้องจะเล่นคุณอยู่ <laughs> เอ้ย เอ้ยสู้มีดผมปะล่ะ
Headshot.
สู้น้องแก่ผมไหม สู้น้องแก่ปะล่ะ
Chain Slugger.
น้องแก่ผมแจ๋วนะ จิ๋วแต่แจ๋วอ่ะโอ้ยคาตานะ
Chain Slugger.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ
Chain Slugger.
แตกหนึ่ง สวยพี่สวย จากมีดผมเปล่า จากน้องแกละเปล่า อยู่ไหนวะ เว้ย
Chain Slugger.
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน เติมเลือดแบบหล่อเท่ครับโยนไป แล้วก็ลงไปเก็บข้างล่าง โยนเพื่ออะไรวะ <laughs> อุ้ยเจ็บแล้วนะ
Helmet protection. Chain Slugger.
หน้าผมเด้งเลยอ่ะ อ้าวเฮดช็อต3
Headshot.
รุม 1ครับเอาละ3 รุม 1ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ3 รุม 1เอ้ย เอ้ยเรียบร้อยได้แดกเว้ยเพื่อน
Chain Slugger.
โอ้โหโดนโดนโดน
Chain Slugger.
ชิ้นสโลกเลยเอ้ยเรียบร้อย
Chain Slugger.
อุ้ย เฮดช็อต
Headshot.
อ้าวตายสิครับ
Chain Slugger. Chain Slugger.
ปุ๊บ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 หลบ มันอยู่ไหนวะเอา
Chain Slugger. Chain Slugger.
เติมเลือดกันเติมเลือดกันเติมเลือดกัน เติมเลือดเหลือ136แล้วเว้ย มาเลยมาเลย เอาอยู่ไหนวะไอ้เชี่ยมึงมั่วไม่มั่วเอา เอ้า เรียบร้อย ไม่โดนว่ะ เว้ยเติมเลือดเติมเลือด หน้าเด้งหน้าเด้ง
Chain Slugger.
ตายไป อ้าวมีเติมเลือดเหมือนกันเหรอตัวเอง
Chain Slugger.
เพิ่งรู้นะเนี่ยมาเปิดเลือดกับเขาด้วย หัวแตกไปสิ
Headshot.
เหลือ10 วิสุดท้ายฮะ
Chain Slugger.
เรียบร้อยแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดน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  โอ้
Red team win.
เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย